สวัสดีค่ะ ขณะที่เราเดินทางไปหา
ไปหา ไทย
ไทย
เออ
เราก็ได้ทำการพักทานข้าวกันแล้ว
ครับผม
และเมนูวันนี้ก็ยังคงเหมือนเดิม
แต่มีนี่มาใหม่นะนี่มาใหม่นี่มาใหม่
เป็นอาหารอีสานปลาร้าแซ่บๆนะอาจารย์รีวิวสิ
ใช่มาใหม่ อันนี้มาใหม่มาใหม่ อร่อยครับผม
ว่าแซ่บไหมร้านนี้
ที่ที่ร้านนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายก่อนว่าผมไม่รู้จักนะครับแต่สะดุดป้ายครับสะดุดป้ายก็เลยจอดครับสะดุดป้าย
ร้านนี้จะอยู่ อยุธยา ใช่ เฮ้ยสะดุดสะดุดป้ายร้านชื่อ
<laughs> เนี่ยร้านชื่อเนี้ยชื่อเนี้ยชื่อเนี้ยร้านก็ชื่อคล้ายๆอ่ะ
ตำแซ่บแซ่บปาก
เอาไม่ใช่นี่นี่ตัวนี้ตัวชื่อนี้
เดี๋ยวอ๋อเดี๋ยวต้นไลฟ์แอดเอ้ยเดี๋ยวต้นคลิปแอดไปอัดด้านหน้าให้
อ่า อ่าเนี่ยชื่อชื่อเนี่ยชื่อเนี่ยชื่อร้านเขา
เดี๋ยวจะบอกร้าน แต่อ๋อแต่อาจารย์ชิมก่อน
ใช่
อาจารย์ชิมก่อน
อืม ปลาร้าอร่อยปลาร้าสุกปลาร้าสุกอร่อยอืมปลาร้าหอมมากเลยอืม
มาละ อืมดมดมหอยเลย
น่ากินมากเลย
โอเค
โอ้ยดมหอย
อืม
อืมสด้
โอ
อืม อืม
แซ่บมาก
แล้วมาอืมอร่อยได้นะปลาร้าอร่อย
น้ำน้ำ อ่าอาจารย์ใจเย็น
เฮ้ยอร่อยจริงครับ
อาจารย์อย่ามูมามนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ทาง Socialcam เขาไม่ชอบความมูมามเขาชอบความเรียบร้อย
อืมอร่อยอร่อย ช้างเขาช้างเขาช้างเขาจะกินนะฮะ
อาจารย์ค่อยๆกิน อาจารย์ค่อยๆกิน
อร่อยอร่อย
เดี๋ยวติดคอ เดี๋ยวติดคอ
อืมอร่อยมากเลย เฮ้ยได้ผักอะไรผมไม่รู้จักเลยจริงๆไม่รู้จัก
ถั่วงอกถั่วงอกนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอออาจารย์ไม่รู้ใช่ไหมงั้นถามพี่ๆก็ได้ ถ้าใครรู้ช่วยบอกหน่อย
อืมอร่อย เออช่วยบอกนะครับผมไม่รู้จักจริงผักนี้ครับนะช่วยบอกหน่อยใครรู้จัก
อ่าถ้าพี่ๆท่านไหนเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ
เนี่ย
จะมีคลิปดีๆแบบนี้ให้พี่ได้รับชมกันอีก
ใครรู้จักบอกเลยผมไม่รู้จักจริงครับพิมพ์คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะอยากรู้เนี่ย
เอ่อว่าต้นต้นอะไรตัวอะไร
อืมรู้จักจริงแต่อร่อย
เอ่อผักอะไร อ่ะ ต่อไปเป็นส้มตำอาจารย์ชิมส้มตำสิคะอาจารย์
เนี่ยแหละเขาบอกว่าสะดุดตรงนี้แหละลองดู อืม
ค่อยๆค่ะ
อืม
โอเคนะคะ พี่ๆขอพักคลิปเพียงเท่านี้นะ
อร่อยมาก
แอดขออนุญาตทานก่อน ตอนนี้น้ำลายสอแล้วจ้า นี่เลยจ้ะ ร้านนี้ นี่อร่อยไม่อร่อยซื้อกลับบ้านอ่ะคิดดูพี่ๆ
กลับบ้านอ่ะพี่
แซ่บมาก เดี๋ยวเราไปดูชื่อหน้าร้าน
นี่ ชอบตรงนี้
อ๋อมีลูกอมให้เราดับกลิ่น
ใช่ ถูกต้องแล้ว
แต่จริงๆเราอยากเก็บกลิ่นไว้เนาะ
เก็บ
เพราะเพราะว่ากลิ่นปลาร้ามันหอม เราไปดูหน้าร้านกันนะคะ เผื่อพี่ท่านไหนมาจังหวัดอยุธยา แต่บอกว่าแซ่บนัวมาก กุ้งตัวใหญ่หอยก็ใหญ่
ถ้าไม่สังเกตไม่เห็นจริง อุ้ยเก็บโดนประตูอ่ะ
นี่เลย ร้านนี้จ้ะ ใช้ จี พี เอส น่าจะมาถึงอยู่นะ ร้านสะดุดปากอีสานนัวอยุธยา แซ่บนัวจริง นี่อาจารย์ซื้อกลับบ้านอ่ะ พี่ๆคิดดูแล้วกัน แล้วก็อยู่ติดถนน อู้วันนี้รถติดละ เราหาเลขเสร็จแล้วก็เติมพลังกัน แนะนำเลยค่ะ แซ่บสด นัว อร่อย